ช่วง Inside World of Speed ร่วม Insight และสนับสนุนการเดินทางโดย New Haval Jolion Sport เอส ยู วี Hybrid เราทุกมิติ สปอร์ตทุกเส้นทาง ที่มาพร้อมเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า ลิตร ทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้า ให้กำลังรวมสูงสุด หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้า พร้อมระบบเกียร์ ดี เอช ที ที่สร้างขึ้นเพื่อรองรับระบบการขับเคลื่อนหลากหลายของรถยนต์ไฮบริด พิเศษราคาขายรุ่นสปอร์ต เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท พร้อมรับประกันคุณภาพรถใหม่ ห้า ปี หรือ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลเมตร และรับประกันแบตเตอรี่ไฮบริด แปด ปี ไม่จำกัดระยะทาง สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Great Wall Motor Thailand และเว็บไซต์ จี ดับเบิลยู เอ็ม ดอท ซี โอ ดอท ที เอช เริ่มต้นกันที่กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา ร่วมกับการกีฬาแห่งประเทศไทย หน่วยงานภาครัฐและเอกชน เปิดตัว Trophy โอ อาร์ Thailand Grand Prix สองพันยี่สิบสาม หรือถ้วยรางวัล MotoGP สนามประเทศไทย ที่ออกแบบโดยอ้างอิงรูปแบบจากปรากฏการณ์ความยิ่งใหญ่ พระอาทิตย์ขึ้นและตก ผ่านช่องประตูทั้ง สิบห้า บาน ของปราสาทหินพนมรุ้งจังหวัดบุรีรัมย์ โดยแสงที่ลอดส่องมาเป็นสีทอง และเป็นสถาปัตยกรรมฝีมือช่างโบราณ ที่คนทั่วโลกต้องมาเยือนสักครั้งในชีวิต พร้อมเตรียมจารึกประวัติศาสตร์ MotoGP ที่ดีที่สุด และประทับใจที่สุดแก่แฟนความเร็วทั่วโลกอีกครั้ง ทั้งนี้ฝ่ายจัดการแข่งขันยังได้จัดทำ ไลน์ Official และเว็บไซต์ สอง ภาษาทั้งไทยและอังกฤษ บริการข้อมูลต่างๆด้านการแข่งขันที่จะมีขึ้นในสุดสัปดาห์นี้ที่สนามช้าง International Circuit โดยนักท่องเที่ยวสามารถสแกน คิว อาร์ Code เช็คข้อมูลที่จำเป็นได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอีกด้วย ขณะที่ อิเดมิสึ ผลิตภัณฑ์น้ำมันเครื่องจากประเทศญี่ปุ่น ประกาศความร่วมมือกับ Honda Team Asia ในศึกจักรยานยนต์ทางเรียบชิงแชมป์โลกปี สองพันยี่สิบสี่ โดยในรุ่น โมโต้ ทู ยืนยันสมเกียรติจันทรา เข้าร่วมแข่งขันเป็นฤดูกาลที่ หก ติดต่อกัน โดยมีมาริโอเซโยอาจีนักแข่งอินโดนีเซียเป็น teammate คนใหม่ ขณะที่ในรุ่น โมโต้ ทรี จะส่งไทโยฟูรุซาโตะลงแข่งเป็นฤดูกาลที่ สาม โดยมีทัชกรบัวศรีนักบิดดาวรุ่งไทยเป็นเพื่อนร่วมทีม โดยจะถือเป็นปีแรกที่ทัชกรได้ลงแข่งขันโมโต้ทรีแบบเต็มฤดูกาล ด้านพีเรลี่ค่ายยางจากประเทศอิตาลี เอาชนะบริสโตนค่ายยางจากญี่ปุ่น ในการประมูลเพื่อเป็นผู้สนับสนุนยางประจำศึก เอฟ วัน หลังบรรลุข้อตกลงเซ็นสัญญาฉบับใหม่ สาม ปี เดินหน้า support ยางอย่างเป็นทางการ ซึ่งจะทำให้พีเรลี่ได้ป้อนยางให้ทีมแข่งในศึก เอฟ วัน ต่อไปจนถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด ขณะเดียวกันยังรวมไปถึงการป้อนยางให้กับศึก Formula ทู และ Formula ทรี และมี option ต่อสัญญาในปี สองพันยี่สิบแปด ด้วย พร้อมกันนี้ สเตฟานโน โดเมนิคาลี ซี อี โอ ของ เอฟ วัน ยืนยันด้วยว่าจะไม่มีค่ายยางยี่ห้ออื่นเข้ามาเป็นตัวเลือกให้กับทีมแข่งได้เลือกอย่างอิสระเหมือนในอดีตที่ผ่านมา โดยยางที่ใช้ทั้งหมดจะต้องเป็นยางของ Pirelli เท่านั้น ด้าน McLaren Bangkok ผู้นำเข้ารถยนต์ McLaren ในประเทศไทย สร้างความฮือฮาให้กับวงการไฮเปอร์คาร์โดยการนำรถ McLaren Speedtail ไฮเปอร์คาร์ที่ผลิตเพียง หนึ่งร้อยหก คันทั่วโลก และมีคันเดียวในประเทศไทย มาจัดแสดงณโชว์รูม McLaren Bangkok เมื่อช่วงวันที่ เก้าถึงสิบห้า ตุลาคมที่ผ่านมา โดยรถรุ่นดังกล่าวทำความเร็วได้ทรงพลังกว่าทุกรุ่นที่เคยมีมา ด้วยเครื่องเบนซิน สี่จุดศูนย์ ลิตร พร้อมระบบ twin turbo ทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้า ให้กำลังรวมสูงสุด หนึ่งพันเจ็ดสิบ แรงม้า เร่งศูนย์ถึง สามร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง ได้ภายใน สิบสองจุดแปด วินาที และทำ top speed อยู่ที่ สี่ร้อยสาม กิโลเมตรต่อชั่วโมง พร้อมกันนี้ยังมีการเคาะราคาขายอย่างเป็นทางการในเมืองไทย ด้วยมูลค่ากว่า สี่ร้อย ล้านบาท ปิดท้ายกันที่มหินทรา ค่ายรถยนต์ยักษ์ใหญ่ของอินเดีย เปิดตัวมหินทราวิชั่นทราอี รถยนต์ไฟฟ้าต้นแบบแห่งอนาคต ที่สร้างขึ้นจากแพลตฟอร์มที่เกิดจากความร่วมมือระหว่าง Volkswagen Group และมหินทรา ภายใต้แนวคิดเน้นการใช้งานจริง ทั้งเส้นทางในเมืองและในแบบออฟโรด มาพร้อมมอเตอร์ไฟฟ้า ให้กำลังสูงสุด สองร้อยสิบ กิโลวัตต์ และมอเตอร์คู่หน้า เพิ่มกำลังอีก แปดสิบ กิโลวัตต์ ขณะที่แบตเตอรี่ขนาดใหญ่จะใช้เทคโนโลยี Blade ของ บี วาย ดี อัตราการชาร์จสูงสุด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า กิโลวัตต์ วิ่งได้ไกล สี่ร้อยห้าสิบ กิโลเมตร โดยมหินทรากำลังพิจารณาที่จะเข้าสู่ตลาดในสหราชอาณาจักรภายในปี สองพันยี่สิบสี่ นี้ เอส เอส ที Auto Parts จัดจำหน่ายโดยสหสินไทยยนต์ แบรนด์นี้ที่คุณไว้ใจมานานกว่า ห้าสิบ ปี